ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าได้พี่น้องเด้อพ่อสวัสดิ์ ครับใครได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบสามตุลาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก หนึ่งแปดสาม สามหกสอง ครับเลขล่างก็ออกสามสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อสวัสดิ์งวดที่ผ่านมาพี่น้อง เจ้าพ่อเน้นตัวผิดซื้อๆได้พี่น้องเนาะ นี่นะครับ วันพุธที่ยี่สิบสามตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์ บนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดพ่อเพิ่นไปเน้นที่เจ็ดพี่น้อง แต่ว่ามาหกเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับ หกสองหกสามหกสี่เน้นเน้นผิดตัว หกสองเข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไผโศกไผมานพ่อแต้มก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ครับไผบ่โศกบ่มานมื้อนี้พ่อแต้มพามา ติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์นะครับ อ่ะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไกลอีกหน่อยพี่น้อง ครับ ครับลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์นะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ห้ากับเก้านะครับ ห้ากับเก้าเน้นที่เก้า ครับเอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า สามเก้านะครับ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด แถบตัวหนึ่งนะพี่น้องเนื้อเก้าชุดเก้าหาง ห้าแปดนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเนื้อพอพเน้นให้ที่ สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า สามเก้า ครับเน้นสี่หางติดเก้าพี่น้อง เอาคอยปังปังอีกเนาะพี่น้องเนาะจะได้สุกๆมันๆกันนะพี่น้อง และที่สำคัญนะพี่น้องเด้อ ครับงวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เขาได้พี่น้องเขาตัวที่บ่เน้น <laughs> สังเกตเบิ่งดีๆนะครับ เอางวดนี้คอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาชัดๆจังหน่อยพี่น้อง ครับเอาวันโอ้ที่พ่อเตรียมเอาให้เบิ่งก่อนนะพี่น้องลืม เอาจะฟ้าว่าบังได้อพี่น้องเด้อ คันบ่ให้เบิ่งก็จักว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านนะครับ ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้าทับสิบทับหกเจ็ดลาวพัฒนาวิ่งลูดบนล่างห้ากับเก้าเน้นที่เก้าพี่น้อง สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า สามเก้าตัวเน้นนะครับ ร่องกับสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าแปดนะพี่น้อง นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮากับพิจารณามึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับกับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรส่งมาให้เด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพชรส่งมาแล้วก็ขอขอบคุณพ่อหลายๆเนาะครับเนาะพ่อสวัสดิ์ นะครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม